สวัสดีค่ะ ปิ๊กนะคะ เจ้าของร้านปิ๊กวินเทจค่ะ จุดเริ่มต้นนะคะ ทุกอย่างเกิดจากความชอบ ปิ๊กชอบความสวยๆ งามๆ ชอบการตกแต่ง ชอบศิลปะ ชอบดีไซน์ เฟอร์นิเจอร์เป็นสิ่งที่ปิ๊กชอบนะคะ มันสามารถบ่งบอกไลฟ์สไตล์ตัวตนของเราได้ค่ะ การเลือกเฟอร์นิเจอร์นะคะ ปิ๊กรู้สึกว่ามันไม่ง่าย ไหนจะเรื่องรายละเอียด detail ต่างๆ สินค้าจะเหมือนในรูปไหม เข้ามาดูเลยค่ะ เรามีโชว์รูมให้ลูกค้าได้เห็นสินค้าจริง ปิ๊กตั้งใจเลือกและคัดสรรสินค้ามาแล้วสำหรับลูกค้าทุกๆท่าน เราบริการด้วยใจนะคะ ใส่ใจลูกค้าทุกๆท่าน อยากให้ลูกค้าทุกท่านมาลองทำความรู้จักกับเราดูว่าของดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไป